การปรับตั้ง กาวนานะครับ ก่อนอื่นที่เราจะรู้วิธีการปรับตั้งมันเราต้องรู้หน้าที่มันก่อน หน้าที่ของมันก็คือ มันมีหน้าที่ควบคุมความเร็วรอบของเครื่องยนต์ให้มันคงที่ ในทุกสภาวะการทำงาน สมมติเราเร่งที่ สองพัน รอบต่อนาที แต่ สองพัน รอบต่อนาทีเวลาเวลาเราสมมติเครื่องตัวนี้เอาไปตัดหญ้า เวลาเจอหญ้าความหนาของหญ้ามันมันไม่เท่ากัน มันมีทั้งหญ้าหนาหญ้าบางแต่ถ้ามันเจอหญ้าหนา บางทีรอบ สองพัน มันอาจจะไม่พอ พอมันไม่พอปุ๊บ มันจะมีตัวช่วยก็คือกาวนา ถ้า มันไปเจอหญ้าหนารอบมัน drop ลงต่ำลง หรืออาจจะดับได้เลยถ้าไม่มีกาวนาแต่พอมีกาวนามาช่วยกาวนามันจะ คุมคุมคันเร่งที่ปีกผีเสื้อ ในในในขณะที่ความเร็วของรอบเครื่องยนต์มันต่ำลง drop ลงกาวนาก็ จะเป็นตัวเพิ่มรอบไม่ให้เครื่องยนต์มันดับ นะครับไม่ให้มันดับเพราะว่าเวลาเราตัดหญ้า คันเร่งมันไม่ได้อยู่ที่มือเรา นะเพราะเราเร่งที่นี่เลยทีเดียว นะครับดังนั้นหน้าที่ของมันก็คือควบคุมความเร็วรอบของเครื่องยนต์ให้มันคงที่นะครับ วิธีการปรับตั้งปรับตั้งอย่างไรนะครับ อันดับแรก เราเร่ง เร่งให้สุด เร่งให้สุด นะเร่งเร่งให้สุดพอเร่งสุดแล้ว นะครับเราก็คลาย นะคลาย คลายน็อต น็อตล็อกขากอนาให้หลวมเสร็จแล้ว เราหมุน หมุนแกน กาวนาตัวนี้ หมุนตามเข็มนาฬิกา นะครับโดยใช้คีมจับหมุนหมุนให้สุดตามเข็มนะ หมุนสุดแล้วนะ ตอนนี้สุดแล้วนะครับ เราก็ทำการ ล็อก นะครับล็อก อ่า ล็อก ก็ถือว่าเป็นการเสร็จนี่คือการปรับตั้งกาวนานะครับ มีใครสงสัยไหมครับ โอเค